สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร หรือผู้ที่มีลัคนามังกรค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ เราจะแบ่งราศีตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ อยากจะ ให้วิเคราะห์ตามนิดนึงนะ เพราะว่าหลายๆคลิปอาจจะเป็นคลิปของเอ่อการทำนายของ ราศีแบ่งราศีตามศาสตร์ตะวันตกเนาะ แต่ว่าทางช่องเราจะแบ่งราศีตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็รับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะรับฟังคำทำนาย ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้แก่คลิปวิดีโอนี้ กดติดตามช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้แก่ ผู้บรรยายผู้อ่านไพ่นะคะ สำหรับข้อความใดก็ตามนะคะที่ฟังแล้วรู้สึกมันเป็นไปได้แล้วก็มีความสุขน้อมรับพลังงานที่ดีๆไป ประโยคไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจทิ้งไว้ตรงนี้นะ เราจะเริ่มต้นกันที่เรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะคะ แล้วก็ความรักนี่เราจะแบ่งเป็นสาม part นะคะ part ของคนโสด สถานะไม่ชัดเจนหรือว่าคนคุยนะคะ คนคุยแหม คนคุยนะ แล้วก็คนมีคู่ค่ะอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ จะขออนุญาตใช้ไพ่สองชุดนี้ในการทำนายนะคะ อ่ะ คนที่เกิดในราศีมังกรช่วงเดือนมิถุนายนมีเกณฑ์การตัดสินใจหลายๆเรื่องพร้อมๆกันนะ อาจจะ ถ้าเกิดว่ารับฟังคำทำนายนี้แล้วนะคะ ดูเป็นไกด์ไลน์นะ อย่าไปตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องใหญ่ๆนะคะ ถ้าใครที่อยากจะตัดสินใจหรืออยากทำอะไรก็มาดูดวงส่วนตัวได้นะคะ จะได้รับคำแนะนำที่ชัดเจนกว่าการเปิดไพ่ภาพรวมแบบนี้นะ การงานในช่วงระยะนี้นะคะ ไพ่สิบดาบขึ้นนะ สองเอ่อสามเหรียญ ควีนไม้เท้าจ้า โอ้โห เห็นไหม พูดเรื่องของการตัดสินใจไพ่เดอะมูนก็มาเลย ช่วงนี้มีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนงานนะ ช่วงนี้มีความรู้สึกว่าชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนงานนะคะ อาจจะเปลี่ยนจากงานประจำเป็นงาน พาร์ทไทม์ หรือว่าอาจจะมี เอ่อ เปลี่ยนงานที่เราได้ทำอยู่นะปัจจุบันนี้ ไปเป็นธุรกิจส่วนตัวอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือเกณฑ์ในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในช่วงระยะนี้รู้สึกว่า เราหมดแรงและเรารู้สึกว่างานในที่เราทำในตอนนี้เหมือนแบบว่าคนที่ทำงานไม่ค่อยเห็น เอ่อ หัวหน้างานไม่ค่อยเห็นคุณค่าเราเลย หรือว่าเราเองอ่ะรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินกับงานที่เราทำนะปัจจุบันนี้เหมือนไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราคาดการไว้เงินไม่ได้ตามเป้าหมายหรืออะไรหลายๆอย่างใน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 ความที่เป็นงานที่เราทำอยู่นะปัจจุบันนี้ไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าหมายสักเท่าไหร่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะไพ่บอกเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและการตัดสินใจนะคะใดๆแล้วอ่ะไพ่ เอ่อ The Judgment ขึ้นนะคะ ชัดเจนเลยเหมือนคุณจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่มันเหมาะสมกับตัวคุณได้มากขึ้นนะไพ่ The Star ขึ้นกับ Judgment ขึ้นเนี่ยบอกได้เลยถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ชีวิตคุณดีขึ้นแล้วแบบมีแต่แบบขึ้นขึ้นขึ้นดวงขึ้นเลยอะค่ะนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่กลัวการเปลี่ยนแปลงก็บอกไว้นะที่นี้เลยว่ายังไงก็มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของการงานในช่วงระยะนี้นะคะ ชาวราศีมังกรจ๋าไปค่ะไปกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเลยค่ะ ชาวราศีมังกรช่วงนี้การเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะขออนุญาตนะคะ เปิดดวงชะตาให้กับชาวราศีมังกร ในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยอ่ะไพ่หกดาบขึ้นแปดไม้เท้า มีเกณฑ์จะได้เดินทางนะ เดินทางแล้วจะมีเงิน เออนะหลายๆราศีเดินทางแล้วมีเงินอะไม้เท้าขึ้นอีกละช้าๆได้พระเล่มงามบอกเลยนะมีการต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน อุ๊ยไพ่เนี่ยมันสับเยอะมากเลยนะ แต่ว่าไพ่สิบดาบก็ยังมาอยู่ยังไงเนี่ย อืมเรื่องของการเงินก็ไม่แพ้กันนะ <laughs> อาจจะกลัวเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนก็ได้ อืมไพ่เหรียญขึ้นนะ แต่ว่าเงินที่เข้ามาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปต่อยอด เพราะว่าถ้าเกิดว่าเงินเข้ามาแล้วอะถ้าคุณถ้าคุณไม่ไม่พยายามเอาเงินไปต่อยอด หรือว่าไม่พยายามแบบหาช่องทางใหม่ๆในการต่อเงินต่อทองอะโอกาสที่เงินจะหมดไปเฉยๆมี แล้วโอกาสที่จะทำให้การเงินติดขัด แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยความกังวลความวิตกกังวลต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินนะ ได้รับเป็นเงินก้อน อาจจะเป็นเงินที่แบบว่าตกหล่นเอ่อตกเบิกตกหล่นอะไรแบบนี้ หรือว่าเงินที่ได้มาจากการการตัดสินใจนะคะในการเอ่ออาจจะขายในของที่แบบจำเป็นในชีวิตไปอะไรแบบนี้นะปล่อยวางปล่อยปลดปล่อยขายของที่จำเป็นในชีวิตไปแล้วก็ได้เงินก้อนนี้มา เขาแนะนำว่าให้ไปต่อยอดให้ถูกที่ถูกทางนะคะแล้วจะประสบความสำเร็จนะอ่ะไปกันเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะโชคลาภช่วงนี้รู้สึกเหมือนเบาๆเนาะก็เสี่ยงเบาๆแล้วกันเพราะว่าไพ่มันมันบอกอีกเรื่องนึงอ่ะมันมันไม่ค่อยโฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภสักเท่าไหร่เออมันบอกว่าเรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยดวงมันมันไม่ได้โฟกัสไปที่เรื่องของโชคลาภเลยรู้สึกเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอะไรแบบเนี้ยเหมือนแบบว่าอยากอยากได้การเงินที่มันมั่นคงกว่าโชคลาภเออประมาณนั้นนะชาวราศีมังกรนะความรักของคนโสดชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างคะช่วงนี้ Six of Wands นะคะอุ้ยเอาจริงๆนะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักกับชาวต่างชาติ ได้สร้างอนาคตร่วมกันด้วย หู โอ้โห ไพ่คิง ไพ่ เออ ไพ่ไนส์นะ โอ้ ตาย ว้าว โอ้โห มีคนได้เจอมวยถูกคู่ ได้คนเหมือนกัน เจอคนเหมือนกันนะ อ่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนต่างชาติต่างภาษานะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับชัยชนะจากการแบบ จากการแบบ present ตัวเองว่า เอ้ย ฉันสวย ฉันดูดี ฉันเลิศหรู ฉันแบบว่า ฉัน perfect นะ มาสิ ก็มาสิ อะไรอย่างเงี้ย แน่นอนค่ะ มีคนเข้ามาในชีวิตเรา มีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ในช่วงระยะนี้ มีคนมามอบโอกาสที่ดีๆ มอบสิ่งที่ดีๆให้แก่คุณ แต่ตัวคุณนะพร้อมเริ่มต้นใหม่หรือยัง ไพ่ถามว่าพร้อมเริ่มต้นใหม่หรือยัง ตอนนี้เหมือนแบบต่างคนต่างแบบว่าดูเชิงกันอยู่ เหมือนมีคุยคุยกันค่ะ แต่แอบดูเชิงกันอยู่นะ ไพ่โฟกัสไปที่ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะ เมษสิงห์ธนู ชาวราศีมังกรกำลังดิวอยู่กับเมษสิงห์ธนูอยู่หรือเปล่านะ ลองวิเคราะห์ตามนะคะ หรือเป็นคนที่อาจจะมีบุคลิกที่ค่อนข้างเงียบขรึมนะ เงียบขรึมไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา แต่ดูแบบลุคดีเลยแหละ ลุคดีดูแบบ damage แบบแรงมากอะไรอย่างเงี้ยนะ ช่วงนี้ก็ ก็ ก็แบบแอบหวั่นไหวนะ แต่ก็ยังแบบวางฟอร์มอยู่นะ ชาวโสดของราศีมังกรนะ อ่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ความรักมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะ อ่ะ ถ้าไม่เล่นตัว <laughs> อ่ะ ความรักในสถานะคนที่เอ่อคุยคุยกันอยู่นะ ยังไม่ชัดเจน เอาไง ตกลงจะเอายังไงไหนมาดูซิ ชาวราศีมังกร ไพ่ The Death หัวกลับมีการตัดสินใจนะ เกณฑ์การตัดสินใจที่จะเลือก เลือกใครหรอ อุ๊ย ตัวเองเปิดใจแล้วอ่ะ ตัวเองเปิดใจแล้วดีใจด้วยนะ อืม ไพ่แปดถ้วยขออนุญาตขยายนิดนึง โอ้ จะสมหวัง มีเกณฑ์ได้ตกล่องป่องชิ้นกัน เหมือนคนคนนี้เข้ามาด้วยโชคชะตา เหมือนกงล้อแห่งโชคชะตาทำงาน ให้คุณได้มาเจอกับเขา และการที่คุณได้คุยกับเขาอ่ะ ก่อนหน้านี้คุณเจออะไรมาไม่รู้ แต่คุณตัดสินใจแบบไวมากเลยว่าคุณอยากได้คนเข้ามา support ในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเรื่องของความรู้สึกก็ดี เรื่องอารมณ์ก็ดี มันเป็น มันเหมือนมันเจอ เหมือนมันเจอกันในช่วงที่แบบมัน down อ่ะ แล้วมันมาเติมเต็มกันนะคะ นะ แล้วมันเหมือนถูก support ทางด้านจิตใจ หลายๆอย่างนะ คำพูด การกระทำอะไรแบบนี้ เหมือน เหมือน เหมือนชัดเจนว่าเขาแบบ เขาโอเคกับเราอะแล้วเรารู้สึกดีอะเหมือนโลกมันเหวี่ยงเขามาให้เจอเราแล้วทำให้แบบ เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะนะมีมีเกณฑ์ที่จะได้ขยับสถานะจากคนคุยเป็นคนคุยคุยอย่างนี้ก็ได้อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมอาจจะแบบว่าสถานะอาจจะแบบว่าขยับเป็นแบบมีความสัมพันธ์กันแบบอย่างเร่งด่วนเลยมีแบบเออแบบอาจจะแบบว่าได้ตกล่องป่องชิ้นกันแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้นะ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกัน อืม มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกัน มีเกณฑ์ที่จะได้สานความสัมพันธ์ ได้ได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่ แบบในโมเมนต์ของคนเป็นแฟนน่ะ เออ นะ โอ้ย ดีนะ ดีแล้วแต่ดูให้ดีๆนะ ไพ่ ไพ่ใบเนี้ยขึ้นมันอาจจะหมายความว่า คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคู่ คู่แบบ คู่สร้างคู่สม คู่เวรคู่กรรม อันนี้ก็แล้วแต่สิ่งที่เรากระทำมานะว่า ให้ดูให้ดีๆว่าคนคนนี้เขามี เขามี เอ่อ คนของเขาหรือยัง เออ นะ ก็ เขาไปจบกับคนของเขาหรือยังนะ ยังไงก็ลองดูนะคะ อ่ะ เราไปกันต่อที่ คนมีคู่นะจ๊ะ ชาวราศีมังกร เอาเป็นว่าใครที่แบบว่ารู้สึกว่าดูภาพรวมในส่วนนี้แล้วอะรู้สึกแบบโอ๊ยคุณโบอยากอยากอยากจะแบบ อยากจะรู้ลึกกว่านี้ อยากจะแบบดูแบบ private นะ เป็นการส่วนตัวก็ทัก ไลน์ ไอ ดี มาหาโบได้เลยนะคะ ที่เอ่อ ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างนะคะ หรือสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ลิงก์ก็จะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอเลยนะอ่ะความรักเป็นอย่างไรคะ ความรักช่วงระยะนี้นะ อืม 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 โอเค โอเค เข้าใจละ เข้าใจแล้ว มีเรื่องที่ไม่สบายใจ แต่ก็ไม่พูดไม่บอกออกไป เพราะอะไรอ่ะ ความสัมพันธ์มัน มันก็ไปต่อได้นี่ แล้วยังไง อ่ะ โอเค เข้าใจละ สำหรับคนที่มี คู่นะคะ มีแฟนแล้ว ช่วงนี้อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะว่า เหมือนตัวคุณเองอะค่ะ ต้องการการเติมเต็มนะคะ บางเรื่องบางอย่างที่ตัวเขามี แต่ว่าเขาไม่ ไม่ให้เรา อาจจะ เขาอาจจะหมกเม็ด อาจจะมีความลับกับเราในบางเรื่อง นะ อาจจะมีความลับกับเราในบางเรื่อง แล้วก็อาจจะ อาจจะไม่ใช่แบบเรื่องโกหกนะ แต่แค่แบบเขาพูดไม่หมด อืม เลยทำให้เรารู้สึกแบบว่าไม่สบายใจ ไม่สบายใจเลยช่วงเนี้ย แต่ว่า ด้วยหน้าไพ่อะค่ะ มัน มันขึ้นไพ่เก้าเหรียญแล้วก็ห้าเหรียญ อันนี้อาจจะหมายความว่าเกณฑ์ เอ่อ ในช่วงระยะนี้ของคนที่แบบมีคู่อยู่แล้วนะ มีแฟนอยู่แล้วอะค่ะ มีเกณฑ์ที่จะ เอ่อ ได้ ได้ ได้คุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในช่วงนี้ เออ ฉันมีปัญหาคุณต้องช่วยฉันนะ คุณต้องมาเติมเต็มกันนะ นู่นนั่นนี่ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการมีบุตรก็ได้ เพราะว่าไพ่เดอะซันขึ้นนะคะ อาจจะกลัวเกี่ยวกับว่าเรื่องของการกังวลว่า เอ้ย ถ้ามีลูกไปแล้วจะต้องเป็นแบบนี้ไหม เงินจะต้องแบบ เอ้ย เงินจะพอไหม มันจะลำบากไหม อ่ะ คิดดูดีๆ คิดดูอีกที หรืออาจจะมีแบบอีกคนนึงแบบอยาก อยากแบบสร้าง อยากสร้างครอบครัว แต่อีกคนนึงยัง ยังปฏิเสธอะไรแบบนี้นะ ทีเนี้ยเรื่องของ อืม ถ้าคนที่แบบ ยังไม่แต่งงานกันนะ อืม มองว่าอีกคนนึงเนี่ย มีใครคนใดคนหนึ่งในในความสัมพันธ์ที่บริหารเสน่ห์เก่งมาก แล้วทำให้อีกคนนึงรู้สึกแบบ ด้อย อืม รู้สึกเหมือนแบบว่า โอ๊ย ฉันอยากออกไปจากตรงนี้จังเลยอะ เหมือนเขาไม่เห็นคุณค่าฉันเลยอะ เขา เขาให้ความสำคัญกับคนอื่น แล้วก็ตัวเองมากกว่าอะไรแบบเนี้ย รู้สึกน้อยใจค่ะ นะ รู้สึกน้อยใจ คุณอาจจะดีลกับคนที่เกิดในราศี เอ่อ ธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกร หรือว่าคนที่เกิดในวันจันทร์หรือวันพฤหัส รวมทั้ง ธาตุลมด้วย ธาตุลมก็มี มิถุนตุลกุมนะ ก็ลองดูว่าในส่วนนี้ตัวคุณเองอาจจะสามารถคุยกับเขาได้ไหม เพราะว่ามันเป็นอารมณ์ดิ่งๆอ่ะ ทั้งคนมีคู่นะคะ แล้วก็คนที่เป็น เป็นคน คนรักคู่รักคู่ครองเหมือนมีความ ความแบบ เออไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนบอกกันไม่หมด เหมือนคุยกันไม่หมด แล้วแบบว่าเก็บไปคิดเองอะไรเอง แล้วทำให้เกิดความทุกข์ใจไม่สบายใจ นะคะ จริงๆแล้วมันไม่ มันไม่มีเรื่องอะไรที่มันยุ่งยากถ้าเกิดว่าคุณแบบคุยกัน สื่อสารกันเยอะๆ ไพ่บอกให้สื่อสารกันเยอะๆนะ สำหรับคนมีคู่นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปนะคะ ของไพ่พระพิฆเนศว่าอยากจะบอกขอเอ่อชาวราศีมังกรยังไงนะ ราศีมังกรจ๋าช่วงนี้ มีอะไร นะที่จะต้อง เพิ่มเติมปรับแก้ไขหรือว่าเสริมดวงชะตาของคุณไหม โอมเพียงเห็นไหม ไพ่บอกว่า อะไรก็ตามนะคะที่ มันอยู่ในชีวิตคุณนะโปรดจงเชื่อนะคะว่า สิ่งสิ่งนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่คู่ควรกับคุณแล้วเช่นเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อสิ่งที่จะต้องตัดสินใจเช่นเรื่องการงานเนาะ ถ้าอะไรที่มันดีที่สุดสำหรับตัวเราก็ก็เอาให้ตัวเองเถอะนะอย่าไปมองคนอื่นอย่างเดียวอย่ามัวแต่ให้ความสุขคนอื่นเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ไพ่บอกว่าให้ความสุขตัวเองบ้างอยู่กับตัวเองบ้างนะเติมเต็มตัวเองบ้างอย่าเติมเต็มให้คนอื่นอย่างเดียวนะคะอยู่กับตัวเองเติมเต็มตัวเองนะประมาณนี้เลยนะคะไพ่ กำลังสื่อสารในสิ่งที่ ตัวคุณเองนั้นอาจจะลืมตัวเองไปลืมความรู้สึกตัวเองไปลืมอะไรที่เป็น energy ด้านบวกของตัวเองไปเหมือนจะเติมเต็มให้คนอื่นจนลืมตัวเองนะก็ลองดูนะคะไพ่ก็ค่อนข้างชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกเพราะฉะนั้นใครที่เกิดในราศีมังกรนะอะไรที่สามารถไปปรับไปแก้นะหรือว่าดูเป็นไกด์ไลน์แล้วอะไรที่มันแบบเฮ้ยมันไม่โอเคเลยเราปรับตรงไหนได้เราก็ปรับเพื่อที่จะให้มันโอเคนะก็ใครที่จะดูเป็นการส่วนตัวก็ทักไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบนะคะชุดตัวเลขนำโชคของคุณชาวราศีมังกรเกือบลืมเลยนะเลขนำโชคของคุณก็คือเลขสี่ แปด สอง และสามค่ะเลขสี่ แปด สอง สามนะคะขอให้คุณโชคดีดวงดีดวงเปิดนะคะสาธุบุญสัมพันธ์สำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ